โอ้ฮัลโหล เฮ้ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ริมแม่น้ำนะครับโอ้โหเราจะ พาเจ้าสัตว์ป่าของเรามาเล่นน้ำกันนี่เลยโอ้โหน้ำใสมากเลยทุกคนเริ่มจากตัวแรกเลยโอ้เจ้า crocodile นี่วิ่งเห็นน้ำไม่ได้เลย รีบลงน้ำไปเลยนะครับ โอ้เจ้า crocodile ลงน้ำไปแล้ว ยี่ buffalo เฮ้ย เอาเอากินน้ำกินน้ำ โอ้ เอา buffalo โอ้ย นี่ม้าลาย น้องรู้จักม้าลายไหม zebra zebra ม้าลาย เอาโอ้ยตายสิ ม้าลายโอ้ไดโนเสาร์หลายตัว เฮ้ย crocodile นี่ crocodile หนีน้ำขึ้นมา เอาไดโนเสาร์ตัวนี้ ไหนไหนมีอีกไหม อ๋อนี่ก็ไดโนเสาร์เหมือนกัน โอ้เดินจากน้ำขึ้นมา เอาชนกับไดโนเสาร์หน่อยสิโอ้โห buffalo นี่โหดจริงๆเลย อืม <laughs> โอ้โหนี่ไดโนเสาร์อะไรเนี่ย เดี๋ยวพาปีนต้นพร้าวหน่อยดิ พาปีนต้นมะพร้าวหน่อยดิ อ้าวไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้นี่เก็บมะพร้าว โอ้โหโอเคทุกคน อืม โอ้โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ